หน่วยฤดูร้อน สอนโดย นางสาวอัชราพร พ่อนามแดง หรือ Kru ' Kwang นะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมที่จะเรียนแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ สภาพอากาศในฤดูร้อน มีแสงแดดจ้า อุณหภูมิสูง และมีอากาศร้อน การแต่งกาย เลือกใส่เสื้อผ้าที่สามารถระบายอากาศได้ดีนะคะ เด็กๆ คะ ช่วยคุณ Kru ' Kwang ตอบหน่อยค่ะ ว่าเด็กๆ เห็นเป็นภาพอะไรบ้างคะ เสื้อแขนสั้น กางเกงขาสั้น หมวก และรองเท้าแตะ เก่งมากเลยค่ะ ของใช้ฤดูร้อน พัดลม พัด หมวก แอร์ อาหารฤดูร้อน เด็กๆ คะ ภาพผลไม้อะไรคะ มังคุดนะคะ เก่งมากเลยค่ะ มะพร้าว แตงโม สับปะรด และอะไรคะเด็กๆ มะม่วงนะคะ เก่งมากเลยค่ะ โรคที่พบบ่อย โรคพิษสุนัขบ้า คือโรคที่เกิดจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิดเลยนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆฟัง เช่น หนู แมว และสุนัข เป็นต้นนะคะ สัตว์เหล่านี้จะนำโรคพิษสุนัขบ้ามาสู่คน โดยที่จะติดต่อจากการสัมผัสกับน้ำลายจากการถูกสัตว์กัดนะคะ อาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะ แต่เราสามารถป้องกันได้นะคะเด็กๆ โดยเวลาโดนสุนัข โดนแมว หรือหนูกัดเป็นต้นนะคะ ให้เรารีบไปพบคุณหมอ ให้คุณหมอฉีดยาวัคซีนให้นะคะ โรคลมแดด คือ ภาวะที่อุณหภูมิในร่างกายสูงเกิน 40.5 องศาเซลเซียสนะคะ เกิดจากการที่อยู่ในอุณหภูมิร้อนมากๆ และร่างกายไม่สามารถปรับตัวลดอุณหภูมิให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้นะคะ ส่งผลต่อระบบประสาท หัวใจ และไต เป็นเหตุทำให้เสียชีวิตได้นะคะ โรคอุจจาระร่วง มักเกิดจากการปรุงอาหารไว้ล่วงหน้านานๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมีการห่ออาหารไว้อย่างหนาแน่นนะคะ เชื้อแบคทีเรียบางชนิดที่ปนเปื้อนในอาหารจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ในอุณหภูมิที่ร้อนนะคะ ในภาวะที่ไม่มีออกซิเจน และสร้างสารพิษออกมา สารพิษดังกล่าวมีฤทธิ์ทำให้เราถ่ายอุจจาระเป็นน้ำ หรือเรียกว่าโรคอุจจาระร่วงนั่นเองนะคะ เด็กๆ ประเพณีไทยในฤดูร้อน คือวันสงกรานต์นะคะ วันสงกรานต์เราจะรดน้ำดำหัว สาดน้ำ และก่อเจดีย์ทรายนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ